I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับ พบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แมนยูพบอาร์เซนอลโดยในเกมนี้ทีมปีศาจแดงขึ้นนำก่อนนะครับ แต่ว่าสุดท้ายโดนอาร์เซนอลไม่ยอมไล่ตามตีเสมอ1-1แบ่งแต้มกันไปในที่สุดโดยหลังจากจบเกมอาร์เซนอลมี 55 คะแนนนะครับ ถือว่าเสียหายอย่างมากในเกมนี้ เพราะทำให้แต้มตามหลังลิเวอร์พูลถึง 15 แต้ม แต่ว่าอาร์เซนอลยังแข่งน้อยกว่า 1 นัดนะครับ ส่วนทีมปีศาจแดงกลับคืนที่ 14 อีกครั้งเก็บเพิ่มเป็น 34 คะแนน ซึ่งเหลืออีก 6 คะแนนนะครับ จะถือว่าอยู่ในโซนปลอดภัยที่จะไม่ตกชั้นแบบ 100%แล้วไปว่ากันใหม่ในฤดูกาลหน้านะครับสำหรับทีมปีศาจแดงของเราในเกมลีกซึ่งก่อนจะไปว่ากันถึงประเด็นในเกมนี้นะครับ ขอพูดถึงการประท้วงขับไล่เจ้าของสโมสรของกลุ่มแฟนบอลแมนยูที่เกิดขึ้นณสนามโอลด์แทฟฟอร์ดโดยมีภาพก่อนการแข่งขันว่าแฟนบอลปีศาจแดงมากกว่า 5,000 คนนะครับได้รวมตัวประท้วงขับไล่เจ้าของสโมสรให้ขายหุ้นสโมสรและออกจากทีมไป ซึ่งตอนแรกได้มีการระบุว่ากลุ่มแฟนบอล 1958 ต้องการขับไล่ตระกูลเกลเซอร์ แต่ทางด้านแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้ออกมาเผยว่าเหล่าบรรดาแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ยกระดับเป็นการขับไล่เซอร์จิมแรดคลิฟและรวมไปถึงอินีออสด้วย ซึ่งในเกมนี้ตัวของเซอร์จิมแรดคลิฟและโอมาเบราดาก็อยู่ในสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเพื่อเข้าชมเกมด้วยเช่นเดียวกัน และรวมไปถึงตระกูลเกลเซอร์บางคนก็อยู่ในสนามด้วย โดยท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียดของการประท้วงหน้าสนามนะครับที่ต้องการขับไล่เจ้าของสโมสรให้พ้นทีม หลังจากที่ตอนนี้ทีมปีศาจแดงตกต่ำอย่างหนักซึ่งมีรายงานว่าในเกมยูโรปาลีกนัดถัดไปก็จะมีการเดินประท้วงกันอีกครั้งในเกมที่จะต้อนรับการมาเยือนของโซซีดาดแต่หลังจากเริ่มการแข่งขันเหล่าบรรดาแฟนบอลก็เข้าไปชมการแข่งขันตามปกตินะครับ โดยประเด็นหลังเกมอาร์เซนอลที่ในเกมนี้ได้ดาบิดลายาเป็นฮีโร่ super save ในช่วงท้ายเกมช่วยให้เดอะกันเนอร์ออกไปเสมอกับปีศาจแดง1-1 ประเด็นหลังเกมนี้จะมีอะไรกันบ้างเราไปเริ่มต้นกันที่ 1. อโมริมขาดตัวหลักเพียบ โดยที่ในเกมนี้ลูเบนอโมริมต้องปรับทัพพอสมควรนะครับเพื่อพักนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บไว้เล่นในเกมยูโรปาลีกที่ในเวลานี้ดูจะสำคัญกว่านะครับเนื่องจากทีมปีศาจแดงเหลือลุ้นเพียงแค่รายการเดียวเท่านั้น โดยที่อโมริมส่งวิกตอร์ลินเดเลิฟ มัตไทเดลี เลนี่โยโล ลงเป็น 3 เซนเตอร์ตัวจริงนะครับและเลือกที่จะพักแฮร์รี่แม็กไกวร์โดยไม่มีชื่อเป็นตัวสำรองด้วยซ้ำส่วนในตำแหน่งกองหน้าอโมริมเลือกที่จะ drop รัสมุสฮอยลุนเป็นตัวสำรอง โดยที่คริสเตียนอีริกเซนได้รับโอกาสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับซึ่งในเกมนี้ในซุ้มมานั่งสำรองทีมของอโมริมมีผู้เล่นชุดใหญ่แค่เพียงรัสมุสฮอยลุนเท่านั้นส่วนนอกนั้นจะเป็นนักเตะดาวรุ่งทั้งหมดนะครับโดยในเกมนี้โจชัวเซิร์กซีได้รับบทเป็นกองหน้าตัวเป้า 2 แมนยูขึ้นนำก่อนจากโอกาสแค่ครั้งเดียว แม้ว่าในช่วงต้นเกมอาร์เซนอลจะเป็นฝ่ายครองเกมบุกใส่นะครับและสามารถครองบอลได้มากกว่าทีมปีศาจแดงถึง 68% แต่ดูแล้วทีมปืนใหญ่ยังขาดความเฉียบคมนะครับยิงไม่ตรงกรอบมากนักโดยที่อาร์เซนอลได้ลุ้นประตูขึ้นนำก่อนตั้งแต่ในนาทีที่ 10 ของเกม จากจังหวะที่มิเกลเมเลโนได้ยิงหักข้อด้วยซ้ายนะครับบอลเฉียดกรอบออกไปแค่นิดเดียวเท่านั้น จริงๆ จังหวะนี้ส่วนตัวแอดมินมองว่าถ้าเข้ากรอบตรงเป็นตุงอย่างแน่นอนนะครับจังหวะนี้เพราะจะเห็นได้ว่าจังหวะนี้อังเดโอนาน่าเซฟด้วยสายตาอีกแล้ว หรือว่าโอนาน่าอาจจะมั่นใจว่าบอลออกชัวร์นะครับในจังหวะนี้เลยไม่ต้องเสียแรงพุ่งก็ได้ จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งแรกนะครับเป็นจังหวะที่กานาโชได้บอลมาหน้ากรอบเขตโทษแต่ว่าโดนทอสซาทำฟาวล์ทำให้แมนยูได้ลูกฟรีคิกระยะ 30 หลานะครับและเป็นทางด้านบรูโน่แฟร์นันด์วิ่งซัดตูมเดียวบอลข้ามกำแพงผ่านมือดาบิดลายาเข้าไปอย่างสวยงามนะครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขึ้นนำไปก่อน1-0 และต้องยอมรับตามตรงนะครับว่าตอนนี้บรูโน่คือเดอะแบกของทีมอย่างแท้จริง เพราะถ้าไม่มีบรูโน่คอยทำประตูก็ยากเหลือเกินนะครับที่แนวรุกของทีมปีศาจแดงจะทำประตูได้ เพราะว่าตลอด 45 นาทีแรกทีมปีศาจแดงไม่มีโอกาสทำประตูแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะครับจากจังหวะ open play 3 เอายังไงดีกับฮอยลุนไปต่อหรือพอแค่นี้ แม้ว่าก่อนเกมอโมริมจะให้สัมภาษณ์ว่าเลือกที่จะพักฮอยลุนเนื่องจากเรื่องปัญหาความฟิตแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เลือกส่งลงมาเป็นตัวสำรองนะครับแต่ว่าตัวของฮอยลุนกลับทิ้งโอกาสทองในการทำประตูถึง 2 ครั้ง จะเห็นได้ว่าคิดช้าทำช้าเหมือนภาพ slow นะครับจนถูกดีแคนไลท์วิ่งมาสไลด์กวาดบอลจากด้านหลังเฉยเลย นอกจากจะเชื่องช้าแล้วเหลี่ยมบอลกองหน้าแทบไม่มีเลยนะครับสำหรับฮอยลุนซึ่งบอลอยู่ตรงหน้าตัวเองแท้ๆก็โดนคู่แข่งแซะบอลทิ้งถึง 2 ลูก ไม่ได้มีโอกาสง้างยิงเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับสำหรับฮอยลุนแถมเจ้าตัวไม่สามารถลากบอลหนีฝ่ายตรงข้ามได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว โดยสภาพการเล่นของฮอยลุนมันก็สะท้อนถึงสถิติที่ย่ำแย่นะครับที่ตัวของฮอยลุนยิงประตูไม่ได้ติดต่อกันถึง 20 นัด ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าตัวของฮอยลุนกำลังตกอับอย่างหนักกับทีมปีศาจแดง และมีโอกาสที่จะถูกขายทิ้งสูงมากในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร สำหรับฮอยลุนควรที่จะให้โอกาสอีกหนึ่งฤดูกาลหรือไม่ หรือว่าควรที่จะขายระดมทุนซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพ ลองแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันดูนะครับสี่ลาย่าเป็นฮีโร่ super save ก็คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการมีผู้รักษาประตูดีๆ จะสามารถช่วยเซฟแต้มให้ทีมได้อย่างไม่ต้องสงสัย เพราะกลับกันในเกมนี้ถ้าเป็นโอนาน่าอาจจะไม่สามารถช่วยทีมปีศาจแดงรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ได้แบบที่ลาย่าช่วยอาร์เซนอล เพราะว่าในเกมนี้ยังเห็น signature ของโอนาน่านะครับที่เซฟด้วยสายตาในช่วงต้นเกม และรวมไปถึงในช่วงท้ายเกมโอนาน่าก็ปัดบอลตกหน้าประตูอีกแล้ว แต่ดีที่ว่าในเกมนี้อาร์เซนอลยิงหลุดกรอบไปเองทั้งหมด โดยช่วงทดเวลาบาดเจ็บทีมปีศาจแดงเกือบได้ประตูชัยในนาทีที่ 90+3 จากจังหวะที่บรูโน่สอดเข้ามายิงไปติดเซฟลาย่าซึ่งบอลโด่งอยู่หน้าปากประตูนะครับก่อนที่ลาย่าจะลุกมาจากไหนไม่รู้นะครับปัดบอลทิ้งไปก่อนที่จะโดนผู้เล่นแมนยูตามซ้ำได้ทัน และสามารถช่วยให้ทีมแบ่งแต้มไปได้นะครับในเกมนี้ แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับพอใจกับผลเสมอในเกมนี้หรือไม่ แต่ส่วนตัวแอดมินแอบเสียดายนะครับว่าทีมปีศาจแดงของเราควรที่จะเก็บ 3 คะแนนได้ในเกมนี้ ถึงแม้ว่าในพรีเมียร์ลีกจะไม่เหลือให้ลุ้นอะไรแล้วก็ตามนะครับ แต่การชนะในเกมนี้ก็น่าจะเรียกความมั่นใจให้กับทีมปีศาจแดงกลับมาได้ แต่เสียดายนะครับที่ผลการแข่งขันไม่เป็นใจในเกมนี้สำหรับการคุมทีมของอโมริมก็ยังคงมีแต่ทรงกับสุดนะครับยังไม่สามารถเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่อง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าหากผลงานยังเป็นเช่นนี้ต่อไป และถ้าหากพลาดท่าตกรอบในยูโรปาลีกไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารูเบนอโมริมจะได้คุมทีมต่อไปหรือไม่ และนี่ก็คือสรุปหลังเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับอาร์เซนอลขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอ กราบสวัสดีครับ
Let me know I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow. Shorty.